นี่คือคีมสำหรับตัดพลาสติกโดยเฉพาะนะครับ ทำไมเราจะต้องมีคีมสำหรับตัดพลาสติกโดยเฉพาะสำหรับคนที่เล่นโมเดลหรืออะไรพวกนี้นะครับ ก็จะมีปัญหานะครับในการตัดพลาสติก ถ้าเราใช้คีมตัดลวดธรรมดาเนี่ยมาตัดนะครับ เอ่อ รอยแผลตัดเนี่ยมันก็จะไม่เรียบเนียนสวยนะครับ ซึ่งคีมที่ออกแบบมาสำหรับตัดพลาสติกโดยตรงเนี่ยจะมีความคมมากกว่านะครับ แล้วก็จะมีโปรไฟล์ในการตัดให้เลือกนะครับ อย่างตัวนี้เป็นตัดแบบเรียบนะครับ ซึ่งจะทำให้เมื่อเราตัดแล้วเนี่ยแผลมันจะเรียบเนียนสวยไปเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองตัดเส้นพลาสติก เอ บี เอส อันนี้กันนะครับ นี่ตัดชึบนิ่มๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วดูรอยตัดครับ มันก็จะเรียบเนียนสวยแบบนี้นะครับ ตัวนี้เราก็สามารถที่จะเอาคีมเนี่ยมาใช้ในการช่วยเก็บงาน ทรี ดี Print ได้นะครับ รอย support รอยอะไรพวกนี้ มันก็จะทำให้การขัดเก็บงานได้สวยงามยิ่งขึ้นนะครับ